สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คือรายการกสรนิวส์ค่ะวันนี้เราจะมารายงานสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานประจำเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมากันค่ะ เริ่มต้นกันที่สถานการณ์การเลิกจ้างค่ะข้อมูลจากกรณีที่ลูกจ้างมาใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงานระหว่างวันที่ 1 ถึง 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพบว่ามีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน 11 แห่งส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างจำนวน 464 คนโดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครเชียงใหม่และกรุงเทพมหานครค่ะ ประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด 3 อันดับแรกค่ะคือกิจการการผลิตกิจการค้าส่งค้าปลีกและกิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้างค่ะมาจากการที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานการขาดทุนสะสมจำนวนมากและโรคระบาดไวรัสโควิด -19 ค่ะโดยในกรณีของการเลิกจ้างค่ะกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ดำเนินการติดตามสิทธิประโยชน์แก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างมาได้เป็นเงินทั้งสิ้น 5,013,000 บาทค่ะ ถัดไปเป็นสถานการณ์การขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมค่ะพบว่าในเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีผู้ประกันตนมาขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจำนวน 491,662 รายค่ะโดยแบ่งออกเป็นกรณีเลิกจ้างจำนวน 233,326 รายกรณีสิ้นสุดสัญญาจ้างจำนวน 20,141 รายและกรณีลาออกจำนวน 238,195 รายค่ะ ต่อไปเป็นสถานการณ์การจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมค่ะพบว่าในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีโรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนใหม่กับกรมโรงงานอุตสาหกรรมจำนวน 393 แห่งส่งผลให้มีการจ้างงานจำนวน 7,995 คนในขณะที่มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการจำนวน 45 แห่งมีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 1,413 คนทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบแล้วพบว่าสัดส่วนจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอจดทะเบียนใหม่มีจำนวนสูงกว่าจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการเกือบ 9 เท่าซึ่งทำให้เกิดการจ้างงานมากกว่าอัตราการเลิกจ้างเกือบ 6 เท่าค่ะ ในส่วนของสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 พบว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 มีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวกับพนักงานตรวจแรงงานทั้งสิ้น 396 แห่งจำนวนวันที่หยุดกิจการ 12,905 วันส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน 89,197 คนค่ะโดยแบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะกรณีที่ 1 กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วนมีจำนวน 254 แห่งจำนวนวันที่หยุดกิจการ 8,421 วันมีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 14,956 คนค่ะ กรณีที่ 2 ค่ะ กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมดค่ะ มีจำนวน 175 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 4,484 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 42,675 คนค่ะ โดยสาเหตุหลักค่ะที่ทำให้สถานประกอบกิจการหยุดกิจการชั่วคราวค่ะ แบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 กรณีจำเป็นค่ะ ส่วนใหญ่เนื่องมาจากลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อและการขาดทุนสะสมจำนวนมากค่ะ กรณีที่ 2 ค่ะ กรณีเหตุสุดวิสัย ส่วนใหญ่เนื่องมาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ประเภทกิจการที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด 3 อันดับแรกค่ะ คือกิจการการผลิต กิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ และกิจการค้าส่งค้าปลีกค่ะ โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดระยอง สมุทรปราการ และจังหวัดชลบุรีค่ะ สำหรับสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ค่ะ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2563 พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น 192 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องจำนวน 134,964 คน โดยจังหวัดที่มีการยื่นข้อเรียกร้องมากที่สุดคือจังหวัดระยองค่ะ มีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น 58 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องทั้งสิ้น 40,842 คนค่ะ รองลงมาคือจังหวัดชลบุรีค่ะ มีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน 53 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องจำนวน 27,303 คนค่ะ ส่วนจังหวัดที่มีการยื่นข้อเรียกร้องน้อยที่สุด มีเพียง 1 แห่งค่ะ คือจังหวัดภูเก็ต มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องจำนวน 44 คน และจังหวัดตาก มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องจำนวน 170 คนค่ะ ในส่วนของข้อพิพาทแรงงานค่ะ พบว่ามีการเกิดข้อพิพาทแรงงานในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น 20 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานทั้งสิ้น 9,722 คนค่ะ โดยจังหวัดที่มีข้อพิพาทแรงงานมากที่สุด 3 อันดับแรกค่ะ คือจังหวัดระยอง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานทั้งสิ้น 2,825 คน รองลงมาคือจังหวัดชลบุรีค่ะ มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน 1,715 คน และกรุงเทพมหานครค่ะ มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน 1,592 คนค่ะ สำหรับข้อขัดแย้งค่ะ พบว่ามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น 13 แห่งค่ะ มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้ง 10,374 คน โดยจังหวัดที่เกิดข้อขัดแย้งมากที่สุด 3 อันดับแรกค่ะ คือจังหวัดฉะเชิงเทรา ปทุมธานี และสระบุรีค่ะ ในส่วนของการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างค่ะ มีทั้งสิ้น 45 แห่ง มีลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์จำนวน 2,481.35 ล้านบาทค่ะ และในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ได้พิจารณาชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ตามมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช 2518 แล้วเสร็จ 2 กรณีค่ะ ซึ่งเป็นการชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานโดยไม่มีสิทธิประโยชน์ มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน 190 คน และมีการถอนคำร้องจำนวน 3 เรื่อง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับคำร้องจำนวน 4,124 คนค่ะ ในส่วนของสถานการณ์การยื่นคำร้องกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการ ตามมาตรา 120 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2562 พบว่าในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ไม่มีนายจ้างยื่นคำร้องกรณีย้ายสถานประกอบกิจการกับคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน แต่คณะกรรมการสวัสดิการแรงงานได้พิจารณาคำร้องเดิม และมีคำสั่งให้นายจ้างจำนวน 1 ราย จ่ายค่าชดเชยและค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า แก่ลูกจ้างจำนวน 19 คนค่ะ เป็นเงินจำนวน 7,777,240 บาทค่ะ สุดท้ายค่ะ สถานการณ์การใช้สิทธิ์รับเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างค่ะ พบว่าในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีลูกจ้างได้รับการบรรเทาความเดือดร้อน จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เป็นกรณีเงินอื่นนอกจากค่าชดเชยจำนวน 155 คนค่ะ คิดเป็นเงินทั้งสิ้น 2,152,759 บาท 51 สตางค์ค่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานเป็นประจำกันด้วยค่ะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน